คุณกำลังจะมีข่าวดีมีเซอร์ไพรส์ก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะธาโรต์ด้วยนะคะ ดูเหมือนกับว่าสัปดาห์วันที่ 28 กันยาถึง 3 เอ้ย 28 สิงหาถึง 3 กันยา คุณจะมีข่าวดีมีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นในชีวิตคุณนะ สับสดๆกันเลยนะใครนะที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ต้องบอกเลยมีโอกาสเหลือเกิน 28 สิงหาถึง 3 กันยามีข่าวดีมีเซอร์ไพรส์แน่นอนโอ้โหต้องบอกเลยชีวิตมีความอุดมสมบูรณ์นะมีโอกาสเหลือเกินในเรื่องของการงานนะถ้าเกิดว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาติดขัดอะไรอยู่หรือว่ากำลังรอความสำเร็จมีโอกาสสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี สัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์แห่งความอุดมสมบูรณ์ชีวิตมีความมั่นคงมีความมั่งคั่ง ธุรกิจต้องบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ มีโอกาสที่จะมีสิ่งดีๆเข้ามาทำให้ชีวิตสดใสสดชื่นการงานดีนะกัลยาณมิตรดีธุรกิจเจริญรุ่งเรืองค้าขายก็ต้องบอกเลยว่าร่ำรวย ส่วนในเรื่องของความรักถ้าเกิดว่าคุณโสดอยู่เป็นไปได้เหลือเกินต้องบอกเลยจะมีมาเหล่าพมรมาดอมดม <laughs> เนาะมีโอกาสว่าจะมีคนมาชื่นมาชอบมาชมมานิยมชมชอบมารุมจีบมารุมตามจีบคุณเนอะส่วนถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนต้องบอกเลยไม่แน่ไม่แน่สัปดาห์นี้อาจจะมีข่าวดีมีเซอร์ไพรส์อาจจะเกิดความชัดเจน เสน่ห์คุณมาออร่าคุณเกิดสัปดาห์นี้ต้องบอกว่าเป็นสัปดาห์แห่งออร่าราศีจับ นะเป็นสัปดาห์ที่คุณจะมีเสน่ห์สุดๆเสน่ห์สุดจัดประหลัดบอก นะ ประหลัดฝากบอกว่าเสน่ห์สุดจัดๆได้ดูจากพลังงานตรงนี้ถ้าเกิดว่าคุณมีคู่อยู่แล้วมีโอกาสอาจจะมีงานแต่งงานมงคลสมรสอะไรบางอย่างหรือว่ามีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของงานมงคลสมรสเป็นไปได้ ถ้าหวังมีลูกต้องบอกว่ามีโอกาสนะจ๊ะเพราะว่าช่วงนี้ออร่าราศีดีดูมีน้ำมีนวลดูราศีจับดูมีพลังงานของความสุขหยิบจับทำอะไรมันดูประสบความสำเร็จมันดูราศีดีมันดูมีความผ่องใสหน้าตาผ่องใสสดใสไปหมดเลย นะขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหนึ่งใบแล้วกันนะข่าวดีเซอร์ไพรส์ที่เกิดขึ้นกับคุณในสัปดาห์นี้จะเป็นอะไรขอดูพลังงานหน่อยค่ะอ้าว เห็นไหมกัลยาณมิตรดี ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยจะมีกัลยาณมิตรที่ดีสนับสนุนส่งเสริมมีโอกาสว่าคุณจะมีบ้านมีรถมีที่ดินมีทรัพย์สินนะมีความมั่นคงอย่างที่บอกไปเลยมั่นคงมั่งคั่ง สัปดาห์นี้มั่นคงมั่งคั่งทีมงานดีกัลยาณมิตรดีนะคือตัวเองก็มีออร่ามีราศีมีเสน่ห์จับใจอยู่แล้วนะแล้วแถมยังมีเพื่อนฝูงพี่น้องครอบครัวคนรอบข้างดีที่สนับสนุนส่งเสริมทำให้ชีวิตของคุณมั่นคงมั่งคั่งมากขึ้นไปอีก ความรักจะดีมากโอ้โหดีจริงๆสัปดาห์นี้ต้องบอกเลยมีข่าวดีมีเซอร์ไพรส์แน่นอนอะไรที่รอคอยสมหวัง จะมีการกลับมาของใครบางคนใครที่รอคอยการกลับมาของใครบางคนอยู่มีโอกาสนะจ๊ะ เช่นเดียวกันใครที่รอคอยคำตอบหรือรอคอยความหวังความปรารถนาใดอยู่มีโอกาสได้รับนะใครนะหวังความช่วยเหลือจากใครหรือเคยรอคอยคำตอบอะไรบางอย่างจากใครนะมีโอกาสได้รับมีโอกาสที่จะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนนอกจากเป็นกัลยาณมิตรแล้วเนี่ยต้องบอกว่านะคนต่างวัยหรือผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเมตตามากช่วงเวลานี้โอ้โหต้องบอกเลย เป็นสัปดาห์ที่ดีจริงๆสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้นะ28 สิงหาถึง 3 กันยายน 2566 เป็นสัปดาห์แห่งความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งมั่งมีสีสุขมั่นคงนะเป็นสัปดาห์ที่มีออร่าราศีและเสน่ห์จับตัวคุณนะหยิบจับทำอะไรประสบความสำเร็จเบ่งบานรุ่งเรืองรุ่งโรจน์มีกัลยาณมิตรที่ดีมีคนดีๆอยู่รายล้อมรอบตัวมีแต่คนคอยสนับสนุนผลักดันช่วยเหลือทำให้การงานธุรกิจการเงินนะหรือเรื่องความรักของคุณประสบความสำเร็จนะคะ คิดหวังสิ่งใดขอความช่วยเหลือใครมีแต่คนให้ความช่วยเหลือนะหรือแม้กระทั่งไม่ได้ขอความช่วยเหลือใครก็มีแต่คนจะหยิบยื่นมือมาช่วยเหลือคุณ สัปดาห์นี้ต้องบอกมีข่าวดีมีเซอร์ไพรส์ชีวิตดีชีวิตปังชีวิตเฮงชีวิตรักแน่นอนยินดีด้วยนะคะ